สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะ แล้วก็วันนี้จะพามาดูรถสวยๆ เข้ามาอีกคันหนึ่งใช่ไหมคะเฮีย
ใช่
วันนี้ก็คือบอกว่าเฮียวิทย์ใจดีอีกแล้วมาจัดโปร เพราะว่าก่อนหน้านี้หญิงมีลงช็อตสั้นไปแล้วด้วย
อืม
เฮียมาลดให้ต่ำกว่าราคาช็อตสั้นอีก
เมื่อสองวันเนี้ยเมื่อสอน่
ใช ค่ะ
ช็อตสั้น
ใช่
เอ้ย
วันนี้ใครหาอยู่รอติดตามชมเลยนะคะ แล้วก็รถยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างคะเฮีย
คือคันนี้ปียี่สิบสอง
ปียี่สิบสอง
ปียี่สิบสองเลขไมล์สี่หมื่นโล
ค่ะ ค่ะ
เลขไมล์สี่หมื่นโลแล้วก็คือมือเดียวป้ายแดง คือรถที่วันที่ไปซื้อเนี่ยก็คือเอาเครื่องวัดสีไปวัดบ้านลูกค้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้ววันนี้เนี่ยก็คือ เอาให้ลูกค้ามั่นใจอีก เอาลูกค้ามั่นใจเพราะว่าหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้วัดทุกคันแต่ถ้าคันไหนเนี่ยคือปีใหม่นะปีใหม่ใหม่น้อยแล้วก็ลดราคาที่ยังเป็นพรีเมียมราคาราคาเป็นล้านล้านกว่าเนี่ยก็คือเราจะเอามาวัดให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็คือจะได้ดูพร้อมกันได้สบายใจนะบางทีกล้าโอนจองไว้เอ๊ะรถมีชนมีน้ำท่วมมีทำสีไหมเนี่ยก็คือบางทีเขาก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ลังเลไม่กล้าโอนจองบางทีอยู่จังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือก็ได้ดูไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ว่าเป็นสีเดิมจริง
จ้ะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่ของเล่น สิ่งที่เราออกมาทำเนี่ย ไม่ค่อยมีใครทำกัน สังเกตดูได้นะให้ลูกค้าไปดูหลายๆที่หลายๆนั่นทำไมถึงไม่ทำกันเพราะอะไรนะให้ลูกค้าคิดเอาตรงนี้นะมันไม่ใช่คำตอบเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ร้อยแปดพันเก้าที่จะคิดกันได้สารพัดแต่สิ่งที่เราออกมาทำไม่ใช่มาทำเล่นๆมาทำจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นของเล่น ยังไงเนี่ยดิจิตอลนะหญิง คือ ไปสั่งก็ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีตัวนี้
อืม
แล้วบริษัททุกวันนี้
ค่ะ
ลูกค้าอาจจะไม่รู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ไฟแนนซ์เขากลัว ว่ารถมีปัญหาเวลา จัดเข้าไป แล้วเวลาเขาขายทอดตลาดหรืออะไรเนี่ยปัญหามันตามเข้ามา
กรณีโดนยึดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ไฟแนนซ์จะแทบจะทุกไฟแนนซ์แล้วหญิง คือของเราก็ไฟแนนซ์ก็มีคำสั่งออกมาเขาบอกว่าจะเป็น เป็นที่ว่า คิดว่าต่อไปอ่ะน่าจะ น่าจะหมดเพราะว่าตอนนี้คือไฟแนนซ์ให้ตรวจรถ
ค่ะ
หลายๆที่เป็นรถก็น่าจะรู้กันเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยมีคำสั่งออกมาว่าให้เอารถเนี่ยจ้างบริษัทมาตรวจ
เป็นบริษัทซับนอก
คือซับนอกไม่ใช่ว่าคือที่เราตรวจที่เราจ้างวันทูคามาตรวจเนี่ยหนึ่งเราการันตีให้อยู่แล้วหนึ่งตรวจไม่ใช่ว่าตรวจฟรี
ใช่
เสียเงินตรวจ แล้วไฟแนนซ์ตอนนี้ เขาก็มีมาตรการเข้มขึ้นมา
ค่ะ
อ่าเป็นชุดทีมของเขาที่เขา co อยู่เขาก็สมมติว่าเขา co อยู่กับวันทูคาก็โอเคเลยเรามีใบตรวจก็ใช้ใบนี้ต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าบางไฟแนนซ์เขา
ค่ะ ใช่
co อยู่กับอีกบริษัทที่หนึ่ง นะ
ก็ต้องไปใช้อีกที่หนึ่ง
ก็ก็คือก็ต้องใช้ของเขา เนี่ยอย่างของอ่าอย่างของธนชาติ
ค่ะ ค่ะ
คือเอ่ยเลยก็ได้ธนชาติเพราะว่ามันเป็นความจริงไม่ได้เสียหายอะไรก็คือเขาจะโคอยู่กับรถโดนใจไหม
เอออันนั้นเป็นแพลตฟอร์มเขาเป็นแพลตฟอร์มการลงขายคล้ายๆวันทูคา
ที่ให้ตรวจรถแพลตฟอร์มเขาปะ ก็คือเขาก็จะมีเขาจะดีลกับซับนอกแล้วเออใช่ใช่หญิงผู้ถูก
เป็นบริษัท
เข้าเข้าเข้าไปตรวจในรถโดนใจเนี่ย่
Full Inspection ใช
คือเราจัดเข้าไปเนี่ยคือลูกค้าอาจจะไม่รู้ ก็วันนี้มาบอกว่าไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้เริ่มให้เอารถเข้าตรวจสภาพรถกัน
ค่ะ ใช่
เขาจะมีบริษัทเอกชนก็บอกว่านี่แหละบริษัทเอกชนที่ที่สื่อกลางที่อย่างของวันดูคาที่เรามาทำแล้วก็เอาใบเอาอะไรมาให้ดูนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ว่าสื่อกลางเข้ามาให้ลูกค้าสบายใจขึ้นแล้วบริษัทที่ ซับที่เขาตรวจรถเนี่ยเครื่องมือใช้ตัวเดียวกันคือไม่อย่างนั้นเรามาทะเลาะกับเต็นท์รถตายเลยหญิงถ้ามันไม่เป็นความจริง
ค่ะ
หนึ่งเต็นท์รถบอกว่าสีเดิมแล้วบริษัทมาตรวจสอบบอกว่ารถทำสีมาทั้งคันคือถามว่าเต็นท์เขามืออาชีพ แต่บริษัทตรวจมาลงเขาบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่เกรด เอ ทำสีมาทั้งคันไม่ทะเลาะกันตายเหรอนี่ไงถึงบอกว่าที่ที่พูดกลับไปย้อนไปเมื่อกี้บอกว่า
ใช่
สิ่งตรงนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปสั่งเขาได้
ค่ะ
คือทุกที่ใช้เหมือนกันแล้วเราไม่ได้ผลิตเองเราก็ซื้อมาเสียเงิน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ลูกค้าสบายใจ เนี่ยถึงบอกว่าเราเนี่ยก็คือเรากล้ากล้าออกมาทำเนี่ยให้ลูกค้า
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ให้ไปคิดนะไปคิดพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำถูกต้องไหมมันดีสำหรับผู้ซื้อไหมนะเออถ้าบอกว่า
ค่ะ
ถ้าลูกค้า ดูบอกว่า เครื่องตรวจสีเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยคือคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วก็มาบอกเราบอกว่า ไม่ต้องมาวัดหรอก รถจะอุบัติเหตุรถจะทำสีรถชนรถคว่ำลูกค้ารับได้หมดนี่อย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมาทำให้เหนื่อยนะเราจะไม่ต้องไปซื้อมาให้เสียเงิน
ค่ะ ใช
นี่มันเป็นอ่ย่างเงี้ยแต่ร้อยทั้งร้อย
ค่ะ
ลูกค้าต้องพูดเป็นเสียงเดียวว่า เขาก็ไม่ใช่มืออาชีพเขาก็ต้องการความชัดเจน
ใช่ ค่ะ
มีอะไรให้เขาชัดเจนดูได้ ให้เขาชัดเจนว่า รถคันนี้มันไม่ได้ชนมันไม่ได้ทำสีมันไม่มีน้ำท่วมมาอะไรประมาณนี้มีอะไรการันตีให้กับเขาใช่ปะที่เราออกมาทำแรกๆว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะหาวิธีที่เอามาทำการันตีให้กับลูกค้าว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
รถมันเป็นสีเดิมนะจะได้ไม่ต้องมาถกมาเถียงกันเออ
ค่ะ ใช่
เวลาเราละวัดไปปั๊บเนี่ยบริษัทตรวจก็คือก็ต้องได้ค่าเหมือนกันนี่มันเป็นอย่างนี้ไงเออถึงบอกว่าตรงนี้มันเป็นเขาก็เป็นเทคโนโลยีสื่อกลางเหมือนกัน
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ช่วยได้อืม
ที่เต็นท์รถต้องใช้ไฟแนนซ์ต้องใช้บริษัทตรวจรถต้องใช้เนี่ยถึงบอกว่าเรากล้าออกมาทำเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันเป็นประมาณนี้ให้ลูกค้า
ลูกค้าดูรีวิวได้สบายใจ
ดูรีวิวดูช่องของเราได้สบายใจเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถึงบอกว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในช่องของเราก็ยังไงก็นะคือแบบ
ใช่
อ่า ลองกดติดตามช่องของเราไม่ซื้อไม่เป็นไรวันนี้ลองลองดูเปรียบเทียบไปหลายที่สมมติว่าลูกค้าเป็น
ใช่
เอฟ ซี ช่องอื่นดูอยู่แล้วก็ลองมากดติดตามช่องของเราแล้วก็ลองดูเปรียบเทียบหลายๆที่แต่ซื้อไม่ซื้อเนี่ย
ค่ะ ใช่
ทาง ช่องเราช่องอื่นช่องไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะบังคับคนซื้อเขาได้
ใช่
เขาเป็นผู้
คนซื้อเป็นผู้ตัดสินใจ
ผู้ตัดสินใจผู้เลือกเองเรามาแค่
ใช่ แนะนำ
คนกลาง
อ่า
เอามาแนะนำว่ารถมันเป็นแบบเนี้ย
ใช่
ซื้อไม่ซื้อคนซื้อเขาจะพิจารณาเอง
ค่ะใช่
นี่คือคำพูดของลูกค้า
ใช่
เราเคยเจอที่ลูกค้าพูดว่าใช่เขาบอกว่าซื้อไม่ซื้อเขามีสมอง
เขาเป็นคนตัดสินใจ ใช่
เขาเลือกเองเขาตัดสินใจเอง
ใช่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ยอ่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะวัดเดี๋ยวหญิงขอแจ้งรุ่นนิดนึงนะคะ
งั้นก็ ฮะ เออแจ้งรุ่นแจ้งปีราคาเลยก็ได้เออ
คันนี้เนี่ยเออเป็น Hyundai Staria สองจุดสอง
อืม
เอส อีแอล
เอ ทีแอล
มาในปี สองพันยี่สิบสอง
เออ
ซึ่งคันนี้ตอนป้ายแดงอยู่ประมาณ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน
เออ คร่าวๆนะประมาณนั้นนะเออ
คร่าวๆนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย เฮียวิทย์มาจัดโปร
เออ
เท่าไหร่ดีคะ
ก็คือจากปกติเนี่ยจะตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันก็คือวันนี้จัดโปรลงไปห้าหมื่น
ค่ะ
เหลืออยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ใช่ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ลดไปเลยห้าหมื่นไลน์นี้นะเหลือ
ใช่หนึ่งสี่เจ็ดเก้า
อ่าล้านสี่กว่านะ
แล้วก็
หนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ใช่ ถ้ายอดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีแล้วฟรีดาวน์ได้เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆ
สองหมื่นกลางๆนะ
ค่าคร่าวๆเนาะ
คร่าวๆนะ เออ
ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
คนลดล้านกว่าบาท
ใช
เออ่ก็อยู่ประมาณนี้นะ
อ่ะทราบราคาทราบรุ่นกันไปแล้วก็คือป้ายแดงสองล้าน
เออ เออ
นิดหน่อยตอนนี้เหลือแค่ล้าน
เออ นะ
ล้านนิดๆล้าน
ตอนนี้ไปสองล้านสองแล้วนะ
ใช่
ตัว ตัวตัวที่จอดในโชว์รูมตอนนี้เอออย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็
อ่ะเดี๋ยววัดค่าสีกันค่ะ
อ่ะวัดค่าสีที่เปลี่ยนเป็นรุ่นสไตล์ไง เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มวัดค่าสีอ่ะเก้าสิบแปดไมครอน
อ๋อ เก้าสิบแปดไมครอน
อ่าเก้าสิบแปดไมครอนอ่ะเดี๋ยวดูไปพร้อมกัน อ่ะร้อยสองไมครอน
ร้อยสองไมครอน
เป็นค่าเฉลี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยเงาสะท้อนไหม
ค่ะ
เห็นนะเนี่ยแต่วัดจุดนี้เนี่ยวัดจุดนี้เก้าสิบสามเห็นนะเนี่ยขนาดว่าตรงนี้ร้อยสองไมครอนตรงนี้เก้าสิบสามไมครอน
ค่ะ
เนี่ยคือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะจิ้มไปเนี่ยค่าสีมันจะมากหรือน้อย
ถั่วเฉลี่ย ใช่
แต่มันเป็นค่ากลาง
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องเนี่ยพ่นสีจากโรงงานของต่างประเทศก็จริงนะในโรงงานของฮุนไดเขาเนี่ยที่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เขาผลิตเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องใช้คอมควบคุมก็แล้วแต่เวลาเขาฉีดสีไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเก้าสิบสาม
ทั้งแผง
แล้วมันจะต้องเก้าสิบสามหมดไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยยังไงมันไม่ได้อยู่แล้วหญิง
ค่ะ
สีที่มันจะโปรยไปเนี่ยจะโปรยโปรยไปเนี่ยมันไม่มันมันไม่ได้บอกว่าเก้าสิบสามจะต้องเก้าสิบสามหมดก็ต้องบอกว่าไม่เป็นค่าเฉลี่ยแต่ถ้ารถไม่ทำสีปั๊บเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกันนิดหน่อยคือคือมันไปไกลเลยมันไปห่างมันไปไกลเลยเนี่ยอ่ย่างเงี้ย
ค่ะ นิดหน่อย ใช่ ใช ค่าเฉลี่ยก็จะขยับ่
เออ ใช
ค่ะ
อันนี้ก็คือเสาหน้าซ้ายอ่า เจ็ดสิบสามไมครอน
เจ็ดสิบสามไมครอนนะคะ
อ่าเสาเผื่อรถไปตะแคงคว่ำไงเอออันนี้ เก้าสิบสี่จุดสอง ไมครอน
เก้าสิบสี่จุดสอง
เดี๋ยวให้ดู รอบๆทีเดียวเลยอ่ะจะไม่เสียเวลา หนึ่งร้อยแปดไมครอน
ร้อยแปดไมครอน
อ่าเนี่ยจิ้มอีกทีก็ก็จะจะต่างกันไปอ่ะลองจิ้มก็ได้
เปลี่ยน ใช่
อ่ะเนี่ย เก้าสิบจุดสี่
เก้าสิบ
เห็นปะ
เก้าสิบจุดสี่
ลดลงมาเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยร้อยเออร้อยแปดตรงเนี้ยเก้าสิบสี่ทั้งทั้งที่ห่างกันแค่คืบกว่าก็บอกว่ามันเป็นค่าเฉลี่ย
ร้อยแปด <laughs> ถั่วเฉลี่ย
แต่ถ้ารถทำสีมาจะไม่ได้อยู่เกณฑ์นี้แล้วคือคือจะขึ้นไปพืบเลยอะไรประมาณเนี้ย
อย่างร้อยบางๆก็ต้องมีสองร้อยเนาะ
เออประมาณเนี้ยนะเอออันนี้ แปดสิบห้าจุดเจ็ดไมครอน
แปดสิบห้าจุดเจ็ดไมครอน
เออ อันนี้เนื้อเหล็กเนาะ พอรถเดี๋ยวนี้บางทีก็เป็นเนื้อ <laughs> เป็นเนื้อพลาสติกเออเนี่ยตรงนี้เป็นเนื้อพลาสติกอ่าแปดสิบสามจุดแปดไมครอนตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นเนื้ออ่า
ใช่ แปดสิบสามจุดแปด อ๋อตรงนี้เป็นไอ้นั่นไฟเบอร์ไฟเบอร์วัดไม่ได้ใช่ไหม
ไฟเบอร์พลาสติกไฟเบอร์เหมือนเหมือน เหมือนคล้ายๆพวกกันชนใช่อ่าจะวัดไม่ออกเพราะเป็นพลาสติก
อ๋อเพิ่งรู้ว่าตรงนี้เป็นไฟเบอร์
ใช่อ่า ฝาท้าย เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ไมครอน
เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าไมครอน
อ่าเจ็ดสิบเก้าจุดอ้าววัดมุมนี้มั้งเผื่อโดนมุมนี้มา เจ็ดสิบสามจุดแปด ไมครอน
เจ็ดสิบสามจุดแปด
อ่า อันนี้ข้างบน แปดสิบห้า ไมครอน
แปดสิบห้าค่ะ
สีเดิมทั้งคันเพียงแต่ว่าเอามาวัดให้ให้ให้ เก้าสิบสองจุดสี่ ไมครอน คือมาวัดให้ให้ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันได้สบายใจเพราะว่าเดี๋ยวพูดปากเปล่าไม่เชื่ออีกว่าสีเดิม่สีเดิมเพราะว่าตอนที่เราไปซื้อบ้านลูกค้าเราวัดแล้วไง
เก้าสิบสองจุดสี่ ใช
เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง
เก้าสิบเก้า
ไมครอน เก้าสิบเจ็ด ไมครอน
เก้าสิบเจ็ดไมครอน
สีเดิมทั้งคัน เก้าสิบเอ็ดจุดหก ไมครอน
เก้าสิบเอ็ดจุดหกไมครอน
เออ ฝาโปร่งหน้าจริงอ่า เก้าสิบห้าจุดสี่ ไมครอน
เก้าสิบห้าจุดสี่
สีเดิมหมดอ่าอันนี้หลังคา แปดสิบสามจุดสอง ไมครอน
แปดสิบสามจุดสองไมครอนค่ะ
อ่าเนี่ย ก็คือสีเดิมหมดทั้งคันไม่มีทำสีรับประกันนะ
ค่ะ
ก็คือเจ้าของเดิมเขาบอกไม่เคยทำสีแล้วเราเครื่องไปวัดนะ แล้วในสายตาของเราประสบการณ์เราเกือบสามสิบปี
ค่ะ
แล้วได้เครื่องบวกไปก็คือรถคันนี้สีเดิมทั้งคัน
ใช
เนี่ยแต่ถ้าใครซื้อรถคันนี้ไปบอกว่าทำสีมาทั้งคัน
่
อ่า คือความจริงก็คือความจริงถ้ามารถไม่ได้ทำสีเวลาช่างมาตรวจสอบหรืออะไรตรวจสอบก็คือก็ต้องรถคันนี้ลงไปเกรด เอ และรถเป็นค่าสีเดิม
ค่ะ ใช่
เออเป็นค่าสีเดิมไม่งั้นคือมันจะทะเลาะกันตายอีกมันต้องมีความมาตรฐาน
ใช่ ใช่
คือเพราะตัวนี้ก็คือดิจิตอลเนี่ยเขาเป็นสื่อกลางเขาเป็นเทคโนโลยีกลาง
ค่ะ
สมมติว่าเครื่องตัวนี้อยู่ในร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทอง
ค่ะ
แล้วเต็นท์อยู่ที่ขอนแก่น
อ่าฮะ
มาเอาเครื่องตัวนี้ไปเนี่ย ไปใช้อยู่ที่ขอนแก่นแล้วลูกค้ามา
ค่ะ ค่ะ
ไปใช้อยู่ที่ขอนแก่นแล้วเนี่ยก็คือปกติวัดอยู่ที่
ค่ะ
สิบเก้า โพธิ์สีทอง <laughs> พออีกคนยืมไปเอาไปเต็นท์เขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นรถคันนี้ไปใช้อยู่จังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยปะบอกว่าใครเอาไปใช้ก็คือเทคโนโลยีก็คือของเครื่องนี้มันไม่ใช่เราสั่งเขาได้นี่ไงแบบนี้ให้ลูกค้าสบายใจเรื่องเรื่องวัดค่าสีมันเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันทันสมัย
ค่ะ อื ม ค่ะ ใช
มันทันส่มัยอย่างเงี้ยเออก็ไม่ค่อยมีใครที่
ใช่
เขาจะมา อะไรตรงนี้นะตรงนี้ก็คือฝากลูกค้าพิจารณาตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำ
ใช่
ว่าเฮียวิทย์สุดยอดครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับคือ
ลูกค้าจะได้สบายใจ
คือไม่ได้สุดยอดอะไรหรอกคือแบบว่าเราเอาความจริงมาคุย
ใช
เอาความจริงมาคุยให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างที่เราพูดย้ำๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเล่นจริงๆ
่ ใช่ ค่ะ
อย่างเงี้ยลองให้ลูกค้าดูดูหลายๆที่ ไม่ค่อยเห็นหน้าตาเครื่องตรงนี้ออกมาโชว์กันนี่ก็บอกไงว่าตรงเนี้ยมันได้ผลแล้วดีสำหรับ
ค่ะ ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายหนึ่งเราเนี่ยซื้อรถกับลูกค้ามา
ค่ะ
เราตรวจสอบด่านแรก ถ้าเกิดสายตาเราพลาดเราดูดูไม่ขาด
ค่ะ
รถชนรถคว่ำมาเราซวยหญิง
ใช่
แต่ถ้าได้เครื่องตัวนี้ไปกับประสบการณ์เจ้าของเต็นท์ที่ประสบการณ์สูงๆเขาระดับเทพอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเขาได้ตัวนี้ไปก็เหมือนมือขวาเขาเขายิ่งเพิ่มความมั่นใจ
ใช่
เวลาเขาวัดสีเวลาเขาตรวจสอบเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ารถชนรถไม่ชนถูกปะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วเวลารู้ทั้งรู้ว่ารถคันนี้มันชนมาแล้วเอาเครื่องมาวัดก็ชิปละมันเนี่ยมันมันไม่สามารถเฮ้ยอย่าขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนซื้อเขาเห็นมันเราไม่สามารถสั่งเทคโนโลยีเขาได้ปะเออตรงเนี้ย
ใช่ แล้วยิ่งตอนนี้เป็นไลฟ์สดด้วยเนาะ
เนี่ยคือที่เราตอนนี้มันเป็นไลฟ์สดอยู่เออใครเข้ามาดูไม่ทันก็เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้
ใช่ ใช่
นะอ่ะอันนี้ก็คือกุญแจเนี้ยจะมีสองชุด
มีให้ครบ
อีกอันหนึ่งปอกปอกสี
ขาวไหม
สีขาวขาวหรือสีอะไรจำไม่ได้นะอันนี้พอดีติดเลขทะเบียนไว้เออเนี่ย
ไม่แน่ใจสีบอกนะคะ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นสีแดงหมดเอออันนี้คือที่เฮ้ยเมื่อกี้ดูหน้าตารอบๆไปหมดยัง
ยัง เมื่อกี้วัดค่าสี
เหรอ
ก็คือตัว เอส อี แอล มีกล้องมาร้อยให้รอบคันใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้ที่
เออ เออ คือ
ที่เขา
ตัวนี้เจ้าเจ้าของเดิมเขาแต่งตัวนี้มาเดี๋ยวนะเราไม่รู้ว่า
สตาร์ทเครื่องไหมคะ เดี๋ยวเปิด
อาจจะไม่ อ่ะกุญแจหน่อย
อ่า
ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ไฟขึ้นอยู่ค่ะ ไฟติดแล้ว
ฮะ คือ
ไฟติดแล้ว
คือตัวนี้กลางวันอาจจะไม่ชัดก็คือ
ใช่ไหม อันนี้ติดสองดวง
เอ่อคือของเดิมเนี่ย เวลาเปิดเนี่ยคือของเดิมตัวนี้จะไม่ติดนะถ้าเป็นรุ่นนี้อันนี้เขาใส่เพิ่มมาไฟตัวนี้จะติด
อ๋อ ค่ะ
เอ่อตัวนี้ติดอยู่แล้วก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้เข้ามา
อ๋อ ค่ะ
เอ่อเวลาเปิดไฟเต็มระบบอะก็คือตัวนี้จะติด
ค่ะ
เออกลางคืนชัดแจ๋วเลย
อืม
แล้วก็ ไฟท้ายไฟท้ายก็จะ
ใส่มาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ไฟท้ายก็จะใส่มา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนะ
เปิดลองเปิดไฟท้ายไหม
ดูดูเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองดูไฟท้ายกัน
เดี๋ยวดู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 เออดูไฟท้ายเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
เปิดเลยไหมคะ
ติดไหม
ติดแต่ว่าตัวเส้นข้างๆยังไม่วิ่ง ปกติตรงนี้จะไม่มีไม่ติดนะคะติดแล้วติดแล้ว
เอ้ยแต่อย่างอันนี้เปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็คือมีไฟเลี้ยววิ่ง เส้นด้านข้างๆ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวให้โชว์ไฟก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนพาไปดูภายในนะคะ
อันนี้ติดไหม
ให้ดูตัวไฟที่เขาใส่มาเขาติดค่ะ
ติดไหม อันนี้คือเข้า เข้าเกียร์ถอย
อันนี้เข้าเกียร์ถอย
ให้เกียร์เกียร์ถอยติดไหม
เฮียแล้วที่มันเป็นสีขาวๆเมื่อกี้นี้ล่ะ อันนี้ไม่
เดี๋ยว
อันนี้ติดติด
เกียร์เกียร์ถอยติดไหม
ติดค่ะ
พอดีไม่ได้สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทเครื่องไงพอเปิดไฟ
เมื่อกี้มันมีไฟที่เป็นสีขาวๆอ่ะแต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เราเปิดยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะเพราะว่าถ้า เดี๋ยวนะพอดีเวลานั้นคือต้องเหยียบเบรกไว้เพราะว่า
เดี๋ยวต้องลองเล่นดูก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือเขา
ถ้าสตาร์ทรถ อ่ะอ๋ออันนี้ได้แล้วอ่ะ
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ก็คือเกียร์ถอยเอออ่ะดูรอบๆซ้ายขวาแล้วก็
โอเค อันนี้ก็คือติดเรียบร้อยนะคะ
เออไฟฉุกเฉินด้วยเนี่ยปกติมันจะครึ่งเดียวไงข้างบนจะไม่มี
นี่ ปกติช่วงนี้จะไม่มี สองฝั่งนะคะ คือเขาจะมีเป็นเม็ดเม็ดเม็ดทับทิมไว้แต่ว่าไม่ไม่มีไฟนะคะอันนี้ก็คือเป็นไฟแถวยาวเลย ให้ดู สองฝั่ง
นะเออ เพราะไม่พอดีสตาร์ทรถไว้ไง
ดับเครื่องเลย
เออ
นี่ก็คือเขาแต่งไฟมาเพิ่มเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในคร่าวๆด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 ดูดูรอบๆตรงนี้ก่อนเมื่อกี้มานี้เออ
สตาเลียจะดีที่ อ่ะ
พอดี ก็คือ แต่งแต่งตรงนี้เพิ่มมาเนาะ
ค่ะแล้วก็ไฟด้านท้าย
เออแล้วก็ไฟ ไฟท้ายไฟท้ายแต่งเพิ่มเออ
ใช่
แม็กเดิมแม็กเดิมแล้วก็ยางเปลี่ยนรอบสองละ
อีก ค่ะ
รถวิ่งมาสี่หมื่นโลสี่หมื่นกว่าโล อืม
แล้วก็มีประตูไฟฟ้าสองข้างนะคะมีกล้องรอบคันมาให้หมดแล้ว
อ่ะยิงพามาดูเอกสาร
อ้าว
พอดีเขามาดู ปัจเจโร เออ ที่เขาโทรมาเมื่อวานก็ดูปัจเจโร
ให้หญิงไปคุยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ให้มันคุยไปก่อนก็ได้
ค่ะ
เอออ่ะ
ตอนนี้เป็นใบเข้าศูนย์
เออ อันนี้เอ่อ นี่อะไรเอ่ย อ๋ออ่ะอันนี้ประกันเนาะ
ประกัน ใช่มีประกัน
ประกันหมดเมื่อไหรเอ่ย
เหมือนจะสิ้นปีนะคะ
ประกันใกล้หมดแล้วก็คือมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ไม่เคยเคลมเลยก็คือของวิริยะเนาะ
ค่ะ ใช่
ทุนอยู่ล้านสองห้า ชนหายไฟไหม้ล้านสองห้าค่าเบี้ยสองหมื่นสองพัน ห้าร้อยกว่าบาท หมดวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกเจ็ด
ค่ะ
ยี่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกเจ็ด ยี่สิบสี่เดือนสิบสองก็ก็ ยี่สิบสี่ก็เกือบสิ้นปีนะ
ใช่
ยี่สิบสี่เพราะว่ามันสิ้นปีสามเอ็ดเออแล้วก็บุ๊กสวิตอยู่ไหนเอ่ย
มีใบห้อยคอนั่นน่ะสิเมื่อกี้ เอ๊ะ
ให้ไปเข้าศูนย์
เพราะว่าคันนี้วันนั้นที่เราไปซื้อ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีบุ๊กสวิต
บุ๊กอยู่ ไปเข้าศูนย์แน่เลย
ให้ไปเข้าศูนย์อยู่ตายหายเอ้ยพวกนั้น แล้วเล็กไปรับเนี่ย
อันนี้ <laughs> สงสัยศูนย์ลืม book service แล้ว
ไม่ไอ เออ
อันนี้นะคะ
วันไม่ได้ไปไงเล็กอ่ะคุยดีกว่า
อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเฮียเฮียต้องปิดไมค์นะ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเฮียจะคุยกับลูกน้องอ่ะ อันนี้หญิงแจ้งก่อนคือคันนี้วันที่ วันที่ไปซื้อที่ คันนี้ไปซื้อที่ต่างจังหวัดมาเนาะก็คือตอนที่ไปซื้อมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบ
book service
เดี๋ยวต้องรีบไปตามที่ศูนย์รุนใน
ใช่มี book service แต่ว่าคันนี้ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีคลิปย้อนหลังให้ดู แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะไปตามเอกสารที่ศูนย์ฮุนไดให้ เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะก็คือไปเข้ามาที่ฮุนไดพระรามห้าอันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์ อันนี้คือเลขไมล์ครั้งต่อไป เลขไมล์ครั้งต่อไปเนี่ยอยู่ห้าหมื่นหกตอนนี้เลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าโล สี่หมื่นกว่าโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์พร้อมกันอีกทีหนึ่งนี่เลย อันนี้ก็คืออันนี้ของใบใบครั้งที่แล้วที่เขาเข้ามาก็คือระยะนัดหมายครั้งถัดไปนะคะ อยู่ที่สี่หมื่นแปดอันนี้เขาไปเข้ามาเมื่อเดือนสิบสองปีหกหกระยะครั้งถัดไปก็คือสี่หมื่นแปด แล้วก็เขานัดคร่าวๆไว้ประมาณเดือนหกหกเจ็ดเนาะอันนี้ก็คือไปเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วก็คือใบนี้ ใบนี้ไปเข้ามานะคะ ระยะที่ประมาณสี่หมื่นกว่าโล
เล็กไม่อยู่นะเปลี่ยนคนไปเอา
แล้วก็ระยะครั้งถัดไปก็คือจะเป็นห้าหมื่นหก
เปลี่ยนคนไปเอาทิ้ง
ประวัติชัดเจน
book service ไว้ที่ศูนย์อีกโอ้นี่ถ้าไม่มาไลฟ์ไม่รู้ว่าเนี่ยว่าลืม
ทิ้ง book service เลย
book ไว้ที่ศูนย์ เออเดี๋ยวต้องรีบไปตามเดี๋ยวหาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไปตามเดี๋ยวหายใช่
เออทุกทีให้วันไปไงให้เล็กไปเปลี่ยนคนไปไม่รู้เรื่องพวกเราอีกเออ
อ๋อ <laughs>
เห็นแล้วเดี๋ยวอืม
อันนี้ประกันบอกไปแล้วเนาะ
เอออันนี้คู่มือการใช้นะพอดีเดินไปถ่ายเล็กเดินไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ คู่มือการใช้ แต่เอาใบห้อยคอนี่เก็บไว้ก่อน
หายก็ไปไหนหมดก็ไม่รู้ อันนี้คู่มือหนาตึกเลย คู่มือการใช้รถอยู่ครบหมดนะซองสีดำประกันชั้นหนึ่งก็คือตอนนี้เราไปเปลี่ยนเปลี่ยนหมดไปเกือบห้าพันวันนั้นแพงนะไม่ใช่ถูกถูก
ค่ะ ใช่ ซื้อสด อ๋อเปลี่ยน เกียร์
Staria แพง
อ๋อ
จะแพงยิ่งกว่า Hyundai เอช วันอีกของ Staria ไม่ใช่ถูกๆนะเปลี่ยนที
มี ลูกค้าบอกว่าเสียงคุณหญิงไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
อ๋อไมค์หญิงน่าจะ เพราะว่าเมื่อกี้พอดีไมค์มันมันดับอยู่ค่ะ ไมค์อันนี้มันน่าจะชาร์จไฟไม่เข้า ไม่เป็นไรใช่
ต่อต่อ
ไม่มีอีกตัวปะ
ไม่มีไม่มีสำรอง ไมค์มันน่าจะไอ้นี่อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวยังไงหญิงลงคลิปเพิ่มเติมคันนี้ให้เนาะ ในช่องทางต่อต่ออ่ะเดี๋ยวให้เฮียพาดูต่อคันนี้ภายในเบาะอยู่ในสภาพดี
เมื่อเช้าไม่เตรียมชาร์จแบตไว้เออ อ่ะ อ่ะดูรอบๆเลย ดูรอบสีเดิมทุกชิ้นอ่ะตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้าเออ ตัวนี้ก็เป็นสิบเอ็ดที่นั่ง สิบเอ็ดที่นั่ง โอเค อันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ กดที่รีโมทก็ได้ประตูไฟฟ้าตัวนี้ ตัวนี้ไฟท้ายสวยที่พอแต่งแต่งตรงนี้เพิ่มมา
ค่ะ
ใส่ไฟเพิ่มตัวนี้ไอ้ ของเดิมมันตรงนี้มันจะเป็นทับทิมหล่อมันจะติดอยู่ประมาณนี้ถ้าของเดิมอันนี้ก็คือติดหมดเหมือนคอนโดติดยาวเลยอะไรเงี้ยสวยที่เขาแต่งเพิ่มกันอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือภายในก็จะประมาณนี้
ใครหาอยู่ สวยมากๆคันนี้
ภายในก็ประมาณนี้สิบเอ็ดที่นั่ง
ค่ะ
ตัวนี้สิบเอ็ดที่นั่งอ่าเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆภายในก็ประมาณนี้เออ แล้วก็เบาะหน้าไฟฟ้า ตัวเบาะหน้าไฟฟ้าตัวนี้ อืม แล้วก็กุญแจ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวกล้องมาตัวนี้ก็จะคือรอบคันกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวนี้ที่ที่ชาร์จแบต ตัวนี้ที่ชาร์จแบต ตัวนี้ที่ชาร์จแบตแล้วก็ตัวนี้เกียร์จะเป็นเกียร์ตัวนี้ก็คือ R เหยียบเบรกไว้
ค่ะ
R ก็คือถอยหลัง N ก็คือเกียร์ว่าง D ก็คือเดินหน้า P ก็คือ อ่าเกียร์ว่างพร้อมเบรกอย่างเงี้ย คือใช้งานง่ายสะดวกมากเลยเกียร์ทันสมัย ตัวนี้จะไม่มีคันเกียร์แต่
อือหือ
N ก็คือเกียร์ว่าง
ค่ะ
สังเกตง่ายๆก็คือ P ก็คือ park จอดแล้วก็พร้อมเกียร์ว่างพร้อมเบรกอันนี้คือเกียร์ว่างต้องเหยียบเบรกช่วยนะถ้าเกิดว่าถนนเอียงหรืออะไรล้มจะไหลได้เกียร์ว่างตัวนี้จะไม่มีเบรกต้องเป็นเบรกมือช่วย หรือว่าเหยียบเบรกช่วยถ้าเป็นที่เอียงๆรถจะไหลได้แต่ถ้าตัวนี้ก็คือเหมือนเราจอดอะ
ค่ะ
เหมือนเข้าตัว P รถเกียร์ออโต้ทั่วไปอะ R ก็คือถอยหลัง N ก็คือเดินหน้าอ่าและอันนี้ก็คือเป็นกล้องรอบคันตัวนี้ให้กล้องรอบคัน กล้องรอบคันตัวนี้จะกล้องหลังอันนี้ก็คือ รอบคันของรถ แล้วก็
แล้วก็อันอันนี้เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้วยเฮีย
แล้วก็
มีกล้อง
ตัวนี้ อ่าตัวนี้เวลาเวลาเปิดไฟเลี้ยวสั่งสั่งงานก็จะจอมาตัวนี้ อ่าแล้วตัวนี้เวลาเปิดไฟเลี้ยวฝาจอก็จะมาตรงนี้ แล้วเวลาเราเปิดไฟหน้าไฟอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเขาจะมีเตือนบอกหมดเลยนะตัวเนี้ยเวลาเรากดสั่งงานอะไรอ่ะใช้งานจริงอ่ะประตูตัวเนี้ย ทันสมัยตัวนี้เทคโนโลยีเทคโนโลยีอ่าแล้วก็ได้กล้องบันทึกเดินทางด้วยกล้องบันทึกเดินทาง
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวอ่า พอดีเดี๋ยวจะ
พาดูห้องเครื่องไหมคะ
ขอ เออให้ดูห้องเครื่องนิดนึงเออ ยางเปลี่ยนใหม่แล้วนะ อันนี้ยางเปลี่ยนรอบสอง ยางเปลี่ยนรอบสอง
นี่ห้องเครื่องใส
ยางเปลี่ยนรอบสอง
ๆค่ะ
แล้วก็เนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดไม่เคยทำสีไม่เคยอะไรเลย ตัวนี้ เครื่อง สองจุดสอง สิบแปด เดือนห้า หกเจ็ด แบตเตอรี่เปลี่ยน เพิ่งจะเปลี่ยน สิบแปด เดือนห้า หกเจ็ดอ่า สิบแปด เดือนห้า หกเจ็ด ตัวนี้เป็นขั้วจมเปลี่ยนทีก็จะแพงหน่อยตัวนี้ต้องใช้ขั้วจม
อื ม
รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ใช้ขั้วจมหมดแล้วไอ้
ค่ะ
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดตัวนี้เครื่อง สองจุดสอง ตัวนี้อ่าเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้าไป หนึ่ง
ใช่ใช่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าถ้าจำไม่ผิดของเดิม
ร้อยใช่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่อง สองจุดห้า Hyundai เอช วัน เครื่อง สองจุดห้า อ่าแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า
ร้อยเจ็ดห้า
อ่าแล้วตัวนี้เครื่องสองจุดสอง
อุ้ย
เครื่อง สองจุดสอง ไม่ต้องวางไปเลย
อ้าว
เครื่อง สองจุดสอง
ร้อย
ร้อย
เจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าติดอะไรอยู่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเออ
ค่ะ
ของเดิมร้อยเจ็ดห้า
นี่แหละ
ของเดิมร้อยเจ็ดห้าเออ
ค่ะ ใครซื้อไปใช้ก็คือโฉมนี้ต้องบอกเลยว่าขับสนุกขึ้น
เอ๊ะเดี๋ยว อืม
เนาะ
เอ๊ะ ตอนค้างได้ไง เมื่อกี้มาเปิดไว้
เออ อ่ะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูปาเจโร่
เออไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยวรีบสรุป
ค่ะ
เออพอดีลูกค้ามารอคุยเรื่องปาเจโร่เขานัดเข้ามา
ค่ะ
วันนี้ว่าจะเข้ามาดูปาเจโร่ก็ดูไลฟ์คันที่แล้วไปนั่นแหละ
ใช่ใช่
ก็คือรถเจ้าของเดียวกัน
ค่ะ
มิตซูปาเจโร่ที่เข้ามาดูแล้วอันนี้เขาก็ดูให้ให้ดูคันอื่นให้ลูกน้องพาดูคันอื่นควบคู่ไปก่อน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยคันนี้สวยจริงนะก็คือราคาวันนี้มาจัดโปรก็คือหนึ่งห้าสองเก้า หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันลดไปห้าหมื่นก็คือเหลือแค่หนึ่งสี่เจ็ด
ค่ะ
หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ใช่
ไอ้นะก็คือลดพิเศษไปให้แล้วก็ยางก็เปลี่ยนรอบสองละนะรถวิ่งสี่หมื่นโลประกันก็หมดปลายปีใครซื้อสดก็คุ้มครองไปได้ถึงสิ้นปีปลายปีแต่ถ้าซื้อสดก็ทำใหม่
รถวิ่งสี่หมื่นโล ใช่ ค่ะ
ไปไหนเขาให้ทำใหม่เออ่
ใช
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็
ใช่
อ่าอันนี้เป็นทะเบียนต่างจังหวัดก็คือทะเบียนสวย ทะเบียนสวยก็คือที่ปิดนี้ก็คือเป็นทะเบียนต่างจังหวัดเจ้าของเดี๋ยวจะแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
เออทะเบียนสวยด้วยน่าเสียดายถ้าอยู่กรุงเทพนะโอ้โห
ใช่ สบายเลยเลขนี้
ใช่เลขเลขสวยเลขเก้าศูนย์อ่ะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
เนาะ ใช่ค่ะ
ก็ขอฝากปิดจบแค่นี้แล้วเดี๋ยวคันต่อไปก็คอยติดตามไว้ว่าจะมีรถอะไรดีๆสวยๆมานำเสนอให้ชมกัน
ได
วันนี้ข้อจบแค่นี้พอดีลูกค้ารอรอดูรถอยู่ เดี๋ยวก็ขอฝากจบแค่นี้ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ